คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ควรใช้จักรยานในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรจูงมือพ่อมือแม่มาดูด้วยกันเลยนะจ๊ะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็เจอกับบังเคนอีกแล้วนะทุกคนนะวันนี้ก็อยู่ในไก่ PG นะครับผมอ่ะนะฮะใครสนใจนะฮะโปรโมชั่นหน้าเว็บก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับผมอ่ะ รับชมให้จบนะฮะ สามารถรับพรีเมียร์นะฮะใน YouTube นะฮะไปฟรีๆเลยนะครับผมอ่ะหลังจบ คลิปนะฮะผมจะแจ้งนะฮะต้องให้ทำยังไงนะทุกคนนะ อ่ะวันนี้ก็พกทุนมาที่ 3,000 บาทนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าจะแตกยังไงนะทุกคนนะ อ่ะ มายังไงจ๊ะ ขอปรับไปที่40 บาทไปเลยก่อนละกันนะฮะ80 หมุนนะทุกคนนะ อ่ะ โอ้โห มา เขมาสวยงามจังหวะนี้ยังไงต่อหรอครับผม โอ้โหไม่เงียบเลยโอ้ยเต็มหน้ากระดาน86 บาทนะทุกคนนะ อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผมอ่ะ ยังไง10ได้อยู่นะ เอา โอ้โหไม่จ่ายด้วย เจริญละพ่อคุณเอ้ยนะครับผมอ่ะ ยังไงต่อ โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับผมอ่ะ ไม่ยอมจ่ายด้วย พ่อคุณเอ้ยนะครับผมอ่ะ ยังไง โอ้โห โอ้โหโอ้โหเงียบกริบเงียบกริบทุกคนโอ้โห นะครับผมอ่ะมากันยังไงเคมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มาว่ะเฮ้ยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหไก่ขาวมา122 บาทนะทุกคนนะ อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผมอ่ะ มายังไงครับผมอ่ะมาต่อหรือเปล่าจังหวะนี้10ได้อยู่นะ เป็นเรื่องครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยทุกคน นะครับผมอ่ะ มายังไงเคมาสวยงามจังหวะนี้ได้หรือเปล่า ได้เท่าไหร่366 บาทนะครับผมอ่ะ โอ้โหวายไปอยู่กองข้างหลังหมดเลยนะเมื่อกี้นะทุกคนนะ อ่ะมาต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้วนะทุกคนนะ อ่ะเจมาได้สวยงามคิวยังไงมีไหนหมดครับผมอ่ะ โอ้โหเอาเรื่องนะทุกคนนะ โอ้ยเนาะไม่ยอมจ่ายวะเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยนะครับผมอ่ะ โอ้โห โอ้โหเหี้ยจริงครับ ไก่โอ้ย อะไรวะเนี่ยเข้าฟรีเกมเฉยครับผมอ่ะก็ถือว่าโอเคนะ8หมุนนะทุกคนนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่มา ขอแค่จ่ายก็พอทุกคนจริงๆเลยนะ มาขอแค่จ่ายอ่ะ นี่ไง AK อยู่ไหนหมดครับผม มาหน่อยเหลืออีก5หมุนสุดท้ายนะไอสัตว์เย็ดแม่มาดินี่ไงโอ้โห504 บาทนะครับผมมา โอ้โห ได้ครับเอาเรื่องครับเดี๋ยวอีก4หมุนสุดท้ายนะครับผมมายังไง มาหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โห หวานเจี๊ยบนะแต่ไม่มีตัวจ่ายแพงสักตัวเลยว่ะเฮ้ย อะไรวะ มา วายมาก็ไม่จ่ายด้วย พอคุณเอ้ยนะครับผมมา ได้มา880 บาทนะคุณนะ โอ้โห สุดยอดไปเลยเฮ้ยพี่ สุดยอดสุดยอดไปปรับเบสขึ้นไปที่80 บาทนะ อ่ะ ไอสัตว์แม่ย้อยครับผมอ่ะไม่ขึ้นด้วย นะฮะ ไม่ยอมจ่ายด้วย ดีโอ้โห800 บาทนี่ไง บทจะจ่ายก็จ่ายดีเหลือเกินนะ บทไม่จ่ายก็คือไม่จ่ายเลยทุกคนโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเว้ยเฮ้ย มายังไงต่อโอ้โหวายมาสวยงามได้อยู่นะ อ่ะไหลต่อหรือเปล่าโอ้โหวายไม่มีฮะหมดครับผมอ่ะเต็มคาราเบลเลยนะทุกคนนะ อ่ะ มายังไงครับผมอ่ะ โอ้โห ได้กำไรนิดหน่อยก็ถือว่าต้องพอแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ก็ถือว่าส่งไม่ค่อยดีว่ะเฮ้ยทุกคนอุ้ยไก่ขาวมา1,400เรียบร้อยโอ้โหไหลต่อฮะ ยับแล้วพี่โอ้โหดอกนี้ครับผมพี่ โอ้โห นะครับผมว่าใครดูจบคลิปแล้วนะครับกด +1นะทุกคนนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์นะฮะแล้วก็แอดมาหาผมได้เลยนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็ถือว่าพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอย่าลืมกด +1นะครับผมอ่ะแค่นี้แหละครับผมอ่ะบ๊ายบาย